สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ A2N Channel นะ วันนี้พวกเรามาดูพลุกันนะคะ อันนี้คือบรรยากาศ ตอนเย็นนะคะ วันที่ 26 นะ ตรงนู้นนะคะ ไกลๆนู่นนู่นก็คือเรือที่จะจุดพลุนะคะนี่ นะคะ ช่วงนี้ตอนนี้คือคนเริ่มมาแล้วนะ ก็เริ่มมาจับจองที่ได้นะคะ แล้วก็จะมีเห็นตรงนี้จะมองเห็นโรงแรมฮิลตันนะ ที่คนเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นตรงกลางพอดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจองที่กันแล้วนะ
Okay.
คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ นาวาครับพวกเรา
พวกเรา
A2N Channel
ว่าวนะอยากเล่นว่าว นี่ เห็นว่าวอยากเล่นว่าวอีก อากาศนะคะ ตอนนี้คนก็เริ่มมาจับจองพื้นที่แล้วนะ นี่คือบรรยากาศก่อนที่จะจุดพลุนะคะ ตอนนี้ก็ 5:30แล้วนะ นี่ คนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่วันนี้วันแรกนะคะ จุดวันแรกวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ เขาต้องเดินถือถอดรองเท้านะ เพราะว่า <laughs> เดินสะดวกกว่านะคะ นี่ แสงสวยมากนะคะ ตอนนี้ อาหารนะคะ อาหารเนี่ยมีริมถนนนะคะ นี่เต็มเลยนะ แล้วนี่ แล้วก็รถนะคะสำหรับคนที่มาเร็วเนี่ยเขาจะจอดริมถนนนี่เห็นไหมแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ให้รถเข้าแล้วนะคะ จะมีมอเตอร์ไซค์เข้าได้อยู่ นี่ ตอนนี้รถคืออีกฝั่งหนึ่งเป็นรถนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นอาหารนะ คือแนะนำให้ซื้อก่อนที่มันจะจุดพลุนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดแล้วมันจะหาที่นั่งไม่เจอนะ
Okay.
ค่ะคือพอมันตรงข้ามกับฮิลตันหรือว่าเซ็นทรัลแล้วเนี่ย มันก็จะมีอาหารบนทางเท้าเนี่ยนะคะเต็มเลยนะไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารนะคะ อาหารการกินเยอะมากนะ แต่ว่าก็ต้องรอคิวหน่อยนะคะ ว่า คนมันจะเยอะเนาะ เซ็นทรัลนะคะ อันนี้จะเป็นซอยที่ออกมาที่เดินไปจากเซ็นทรัลนะ ก็จะเป็นสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะคะ คือตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางของการจุดพลุนะคะนู่นเห็นเรือไหม นู่นนะคะ ตรงนี้คนจะเยอะเป็นพิเศษเพราะว่าเรือที่เขาจุดพลุอยู่ตรงนู้นนะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางนะคะปีที่แล้วเรานั่งตรงนี้นะ ตรงนี้คนเยอะมากนะคะ เวทีนะคะ อยู่ด้านนู้นนะคะ นี่ อันนี้เริ่มจะเย็นแล้วนะคะ จะมืดแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้นะคะเขาจะจุดพลุแล้วนะ คืนแรกนะคะ จุดประมาณ2 ทุ่มนะคะนี่ อันนี้เขาปิดไฟหมดแล้วนะ เขาจะปิดไฟธงเอ้ยปิดไฟเสาก่อนนะคะเขาจะปิดไฟเสา ตอนนี้ก็จะจุดแล้วนะ ชุดที่1นะคะ พัทยาเปล่งประกายนะ ชื่อไฮโซมาก พัทยาเปล่งประกายนะคะ พลุนะคะจะจุดทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ชุดละประมาณ 15 นาที จุดชุดที่ 1 เสร็จก็จะเว้น 15 นาทีนะคะ ชุดที่ 2 ก็จุดอีก 15 นาทีนะคะ อันนี้เราเอาเฉพาะภาพชุดที่ 1 มาให้ดูแล้วกันนะคะ คืนแรกของวันที่ 26 นะคะ พลุจุดอีกวันหนึ่งวันที่ 27 นะคะ ใครที่ตัดสินใจจะมาก็มาได้นะคะ ที่จอดรถเนี่ยตรงไหนว่างจอดได้เลยนะคะ มาเร็วก็จอดได้หมดเลยนะคะ อาหารการกินมีพร้อมนะคะ ห้องน้ำต้องถือเศษเหรียญมาด้วยนะคะ ห้องน้ำเข้าครั้งละ 10 บาทนะคะ แล้วก็ต้องใส่แมสด้วย แอลกอฮอล์เขาไม่ให้ขายนะคะ ปีนี้เวทีก็จะมีเวทีอยู่หันหน้าเข้าทะเลเวทีอยู่ทางขวามือนะคะ ไปแล้วนะคะ ดูพลุพัทยาปี 2021 ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนดูพลุอย่างสนุกสนานนะคะ นี่เป็นบรรยากาศตอนกลับนะ คือตอนกลับทุกคนก็จะเดินกลับทยอยกลับนะคะ เราจะกลับเลยก็ได้หรือว่าเราจะนั่งรอให้คนแบบว่าน้อยๆก่อนก็ได้นะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ดูพลุพัทยาปี 2021 ตอนนี้เราก็เดินกลับนะคะ เพราะว่าโรงแรมเราเนี่ยเดินมาถึงชายหาดได้นะคะ ก็คือแนะนำให้เลือกโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆชายหาดนะคะ ขากลับจะได้เดินกลับได้นะคะนี่ อันนี้เป็นซอยที่เดินถึงโรงแรมได้เลยนะคะ ประมาณ 500 เมตรนะ